ช่วงดินอ่อนก็ถือว่าอันไถได้ บัดคาดินแข็งพัดปี <laughs> ดินมันบ่เสมอกันแหม เป็นดินอ่อนดินแข็งนะ เนี่ย มันพัดได้เด้ นี่จิกได้นี่ พัดไปฮอดดินแข็งพัดอีกแบบหนึ่ง ยังว่า ต้องปรับอีก ใช่ ปรับทางหน้ายกขึ้นจักหน่อยนะครับ ปรับอีกจักหน่อย ปรับทางหน้าอีกจักหน่อย อันโตคัดท้ายนี่เอาอีกบ่ เอาอีกเนาะ ปรับอีก โอเค เพราะว่ามันบ่ตึงแหม เดี๋ยวเด้อ